สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ อี พี นี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด ของสุดยอดหนังสือ How to หนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จส่วนบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา Think and Grow Rich คิดให้รวยของคุณนโปเลียนฮิลนั่นเองนะฮะ โดยตอนที่ สิบเอ็ด มีชื่อว่า สมองก้าวที่ สิบเอ็ด สู่ความร่ำรวย เนื้อหาจะเป็นอย่างไรมาฟังพร้อมๆกันเลยนะฮะ สมองคือสถานีรับส่งสัญญาณความคิด ตอนทำงานร่วมกับดรอเล็กซานเดอร์ เกรมเบล และดรเอนเมอร์ อาเกต ผมสังเกตว่าสมองมนุษย์ทุกคนเป็นทั้งสถานีส่งและรับการสั่นสะเทือนของความคิด สมองมนุษย์จับการสั่นสะเทือนของความคิดที่ส่งมาจากสมองคนอื่นได้ โดยมีอากาศเป็นตัวกลาง คล้ายหลักการกระจายเสียงของวิทยุ จินตนาการสร้างสรรค์ของคุณคือภาครับของสมอง ซึ่งจะรับความคิดจากจิตใต้สำนึก และรับความคิดที่ออกมาจากสมองของผู้อื่นด้วย จินตนาการสร้างสรรค์ของคุณก็คือ สะพานเชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึก หรือความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลกับแหล่งกำเนิดของความคิด ซึ่งมาจากสี่แหล่งก็คือ หนึ่ง จิตสำนึกของคนอื่น สอง จิตใต้สำนึกของตัวคุณเอง สาม จิตใต้สำนึกของคนอื่น และ สี่ อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ต่อไปนี้เป็นการรวบรวมเนื้อหาแนวคิดของนโปเลียนที่อยู่ในบทก่อนๆอย่างเป็นขั้นเป็นตอน หนึ่ง สมองเป็นทั้งผู้รับและผู้ส่งในเวลาเดียวกัน สอง อารมณ์มีผลต่อความสามารถในการส่งและรับ เมื่ออยู่ภายใต้ภาวะอารมณ์ที่แรงกล้า คุณจะสามารถส่งความคิดได้อย่างมีพลัง และคุณจะไวในการรับความคิดมากขึ้น สาม เมื่อคุณส่งความคิด คุณสามารถส่งความคิดไปยังจิตใต้สำนึก โดยใช้การแนะนำใจตัวเอง สี่ เมื่อคุณได้รับความคิด มันมาจากจิตใต้สำนึก และคุณรับมันผ่านจินตนาการสร้างสรรค์ของคุณ ห้า จิตใต้สำนึกของคุณมีสองลักษณะ หนึ่ง จิตใต้สำนึกเป็นที่รวมแห่งข้อมูล สอง จิตใต้สำนึกเป็นสะพานเชื่อมต่อกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล หก อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเป็นสื่อกลางที่คุณจะใช้รับผ่านความคิดจากสมองคนอื่น อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเป็นคำที่ฮิลใช้เพื่ออธิบายกฎทางฟิสิกส์ เนื่องจากทุกสิ่งในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเวลา อวกาศ พลังงาน หรือสสาร ซึ่งทุกสิ่งต่างก็เป็นส่วนย่อยของสิ่งเดียวกัน นั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกของคุณมีพื้นฐานร่วมกับจิตใต้สำนึกของคนอื่นด้วย เจ็ด ความคิดจากสมองคนอื่นจะเข้ามาหาคุณได้ ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ภายใต้อารมณ์ที่แรงกล้า และภาครับของคุณไวที่จะรับเป็นพิเศษ บางทีมันอาจแรงจนสามารถดึงดูดความคิดจากจิตใต้สำนึกของสมองคนอื่นได้ ที่ทำได้เช่นนี้เพราะมีการเชื่อมโยงระหว่างอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลกับจิตใต้สำนึกของสมองผู้อื่น แปด ความคิดจากสมองผู้อื่นทำให้สิ่งที่เราเรียกว่าการหยั่งรู้ การสังหรณ์ใจ เดจาวู หมายถึงความรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งที่เห็นหรือจำเหตุการณ์ได้ ทั้งที่จริงๆไม่เคยสัมผัสมาก่อน และการมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ส่วนจิตใต้สำนึกคือสถานีส่งของสมอง ซึ่งทำหน้าที่กระจายการสั่นสะเทือนของความคิด ความคิดคือพลังงานที่เดินทางผ่านการสั่นสะเทือนความเร็วสูง เมื่อจิตใจถูกกระตุ้นหรือเร่งความเร็ว จนสั่นสะเทือนเร็วขึ้น มันจะเปิดรับการสั่นสะเทือนของความคิดที่ส่งผ่านอากาศมาจากแหล่งอื่นมากขึ้น กระบวนการเร่งความเร็วจะเกิดผ่านอารมณ์เชิงบวกและเชิงลบ ฉะนั้นเราเพิ่มการสั่นสะเทือนของความคิดด้วยอารมณ์ได้ มีแต่การสั่นสะเทือนในอัตราความเร็วสูงเท่านั้นที่จะถูกรับและส่งผ่านอากาศจากสมองหนึ่งไปยังอีกสมองหนึ่ง ความคิดคือพลังงานที่เดินทางผ่านการสั่นสะเทือนเร็วมาก ความคิดที่โดนปรับเปลี่ยนหรือเร่งความเร็วด้วยอารมณ์รุนแรงใดๆก็ตาม จะสั่นสะเทือนรุนแรงเร็วกว่าความคิดปกติ ความคิดประเภทนี้สามารถส่งผ่านจากสมองหนึ่งไปสู่อีกสมองหนึ่ง ผ่านเครื่องมือกระจายสัญญาณนั่นคือสมองมนุษย์ อารมณ์ทางเพศจัดอยู่ในอันดับต้นๆของอารมณ์มนุษย์ในแง่ของความเข้มข้นและการเป็นพลังขับเคลื่อน สมองที่ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ทางเพศจะสั่นสะเทือนด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับเวลาไม่มีอารมณ์ดังกล่าว การแปลเปลี่ยนความต้องการทางเพศจะช่วยให้การสั่นสะเทือนของความคิดเพิ่มขึ้น จนถึงขนาดทำให้จินตนาการเชิงสร้างสรรค์เปิดรับไอเดียใหม่ๆที่ถูกส่งผ่านมวลอากาศมากขึ้น เมื่อสมองสั่นสะเทือนรุนแรง นอกจากมันจะดึงดูดความคิดและไอเดียที่ปล่อยมาจากสมองคนอื่นแล้ว มันยังมอบความรู้สึกให้กับความคิดของเราเองด้วย ทำให้จิตใต้สำนึกรับรู้และลงมือทำตามความคิดเหล่านั้น จะเห็นได้ว่าหลักการกระจายสัญญาณคือปัจจัยสำคัญในการผสมความรู้สึกหรืออารมณ์เข้ากับความคิด และส่งต่อไปยังจิตใต้สำนึก เมื่อคุณต้องการใช้สถานีกระจายสัญญาณให้พึงระลึกถึงสามเรื่อง นั่นคือ จิตใต้สำนึก จินตนาการเชิงสร้างสรรค์ และการแนะนำใจตัวเอง นอกเหนือจากปัจจัยสำคัญ และการใช้จินตนาการเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเหมือนตัวส่งและรับในการกระจายเสียงทางจิตของคุณแล้ว หลักการแนะนำใจตัวเอง ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สถานีกระจายสัญญาณของคุณทำงานได้ ทบทวนประเด็นหลัก หนึ่ง สมองทุกคนคือสถานีกระจายและรับการสั่นสะเทือนของความคิด สอง จินตนาการเชิงสร้างสรรค์คือตัวรับของสมอง ซึ่งรับความคิดที่ถูกปล่อยมาจากสมองคนอื่น สาม จิตใต้สำนึกคือสถานีส่งของสมองที่ส่งการสั่นสะเทือนของความคิด สี่ การสั่นสะเทือนของความคิดจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีอารมณ์เข้ามาผสมด้วยเท่านั้น ห้า สมองที่ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ทางเพศจะสั่นสะเทือนด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับเวลาไม่มีอารมณ์ดังกล่าว หก หลักการกระจายสัญญาณคือปัจจัยสำคัญในการผสมความรู้สึกหรืออารมณ์เข้ากับความคิดของคุณ และส่งมันต่อไปยังจิตใต้สำนึก โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบลง อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปและอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ